โอ้มีสิ
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้อย่าพากันมาพวงเกาะ
ข้างนอกอยู่ข้างในเยอะ
มีไหม
โอ้ยกระดูกนี่ ตากุ้งอยู่ข้างนอกจริง
ข้างนอกก็ไหนมันอยู่ในลึกดิน
นี่เนี่ยดูอะไรนี่
เออ
ก็เมื่อกี้มันอยู่ข้างบนนี่พี่
นี่
เห็นไหม
คือไหมเนี่ย
อ้าย
มันคือติดไปไหน เนาะ จ้าหมานหมานจ้าพี่น้องหลังแรกจ้าพี่น้อง นี่
ตา คน เลย เดี๋ยวว่าเด้อตัวใหญ่มาก
ชะชะงามงาม แข็งแรงด้วยมัน จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง ก็พามา ยามกุ้งเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง โอ้
นี่ ตัวงามพี่บอกน้องบอกแล้ว
พี่น้องพี่น้องโอ้ย
น้องบอกแล้วว่าตานี่มันแน่นอน สุดยอด นะ
จักแล้ว
ดินดิน
มาฟังนี่นะ
โอ้มันมาดักลันก็ดิลันมัน
อืม
เห็นไหมน่ะ ไหนอีก มามันคิดเองใช่ไหม
มีพอตกดึกเอ็ด แก่งหนูดวน
ห่วง
ฮะมันเจ็บประหงนี่ คือไหมคือไหม
นั้น คือมันเนี่ยเนาะ
โอ้โหหมานทุกอันเลยพี่น้องเอ้ย
ฮะ
คืออยู่
อยู่อยู่
ใช่ คือ ฮะ
เอาต่อเลย
นั่นแหละ คนละฝั่ง น้อง โยนไปได้ไหมล่ะนะ
อ๋อแล้วก็
ฝั่งนู้นตรงนู้น
นี่แหละมันอยู่ตรงนี้ประตูอยู่นี่ เห็นปะ เห็นไหม ดูฟ้ามันจะเสีย
โอ้ย จ้ะ เออ
ดูลันก็เลย ดักลัน ดูลันจ้ะ โอ้ประตู
ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งพี่น้อง ได้ไหม
ได้ไหม
อืม
ไม่พอแล้ว
หรือหวานทุกอันเลยพี่น้อง
มันแต่อันที่มันขาดหรอ
เพราะว่ามันโอเคไหม
ใช่
แต่ผมมันไม่ตายเลยน่ะ
ไม่ตายหรอก
ดักสมมาตรวจดักสมว่า ดักไม่จมดอก
ได้ตัวนึง
จ้ะ
เออ
เออคือเลยเนาะ
เกี่ยวพอได้
โอ้ทำไมปาก ได้
กันดักก็ได้อยู่เนาะ
อืม โอ้ ไม่เปิดไฟเนาะ
อะไร
ไม่เปิดไฟแบตเอ้ยไฟโทรศัพท์ แต่ว่ามันคือมืดมืดมัวมัว
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องลองอ้วทุก อันเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้
ไหน
นั่นแหละ จ้าพี่น้อง ใช้ผ้ากอกคอไอ้ กู้ก่อนจ้ะพี่น้องแล้วไปเจอ
อุ้ยถ้าเออดูตามันมากินไอ้นี่แหละกุ้ง
กันตรงเทจ้ะ ฮะ
ตามันมากินปลาน่ะรู้ว่าอ่ะ
กินปลาที่ตายนะ
อืม อ่ะตาโดนดู
ข้างนอก เจอกันตอนเทจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ก็ได้เวลาเทกันแล้วจ้ะพี่น้อง
เจ็ดหลัง
สิบเจ็ดหลังจ้ะวันนี้ มาลุ้นกันว่า
ของรานะ
ไม่ลุ้นดอก เลิกรุ่นแล้วรอเทอย่างเดียวพี่น้องหมานทุกอันจ้ะ โอ้ อะไรนะปลากึมนี่ ทุกหลังจ้ะพี่น้องวันนี้ อืม ไม้ใหม่เนาะ ไม่เคยดักโบนี่จักทีพี่น้อง น้าพวงอีอันมีซิปเดมีแต่มันหมัน
อืม
ใช่ไหม
อันนี้ก็มันกันรู้รู้รู้ ลงลงครุของปู มันทุกหลัง
ดูนะ พี่น้องอันนี้ มีเจ้า นะ
อืม ขาดอีกต่างหาก
โอ้
ตัวงามด้วยนะกุ้งสะ
อืม ตัวใหญ่ๆนะ
กุ้งไม่ได้สลัดเลยเนาะ
แล้วเราจับขยุบแล้วก็วางเลยแล้ววนที่ไปดูหลังใหม่หนู ถึงตีน
อืม ยังไม่ลงเลย ฉันก็ลงที ดีไม่ได้มาก่อน
น่ารักคำๆก็ดีแต่ไม่มีใครรู้เราดักใช่ไหม
ใช่
มีแต่คนที่มาดักลันทีหลังเอง ฝั่งนู้นเลย เผื่อยายเปียกหรือเปล่า หมดยัง เดี๋ยวพี่น้องยายพาเขาเทอันซิปก่อนจ้ะเทยาก แล้วค่อยมาดูอีตอนเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เอาไอ้นั่นมาจ้ะ
มันขาดไหมอ่ะ
ฮะ
ที่หัวอาหารขาดไหม
อ่ะ
ขาดก็เอาไปให้ เอาปูใส่มาก่อน เก็บหอยออก อืม เป็นลูกหัวดู ตัวสะจะ
จะมาทำถูกทุกหลังอ่ะ
ก็นั่นเลยเป็นสิบเจ็ดหลังลูกหัวน่ะ อีว่าเออ
นี่เด้งเดาๆเลย พี่น้องเอ้ยปนนี้กุ้งแข็งแรงมากเลย
ตัวงามด้วยนะ เก็บปูขึ้นมา หอยเอาไอ้ปูมาใส่เก็บหอยขึ้นมาสวย
เฮ้ยก็ดูยังไงก็ได้
เออก็ยกเอายกเอา
กลับบ้าน จ้าพี่น้อง
เสียของ
คนหนึ่งที่โดน โดนโดนเก็บ
โอ้ ด่วนไปไหนมาถึงสระ